สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อี พี สองมาแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่หมู่บ้านสีเพชรอยู่นะคะ เดี๋ยว James จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปร้านราดหน้าเคี้ยงเอ็มไพร์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอพ่อค้ากันนะคะ
สวัสดีพี่แสน
ตอนนี้พ่อค้ากำลังง่วนเลยนะคะ กำลัง ทำ ราดหน้าให้กับลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ ดูกันนะคะ อ่า ตอนนี้พี่แสน ตอนนี้พ่อค้าชื่อพี่แสนนะคะ <laughs> ตอนนี้กำลังง่วนเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยคุยกับแกนะคะ ตอนนี้เราก็รีวิวหน้าร้านแกก่อนนะคะ โอ้โห กำลังตักเลยค่ะเนี่ย โอ้โห ดูชิ้นหมูสิคะ ชิ้นเบ้อเร่อเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูนะคะ
โอเคค่ะ <laughs> เปิดหน้าหน่อยสิคะพ่อค้า <laughs> พี่เอ่อขายวันไหนบ้างอ่ะ
ก็ แล้วแต่ครับ ถ้ามีธุระก็หยุด ถ้าไม่มีธุระก็ขายไปเรื่อยๆอะ
อืม อ๋อค่ะ จุดสนใจของร้านพี่เนี่ยค่ะราดหน้า
อยู่ติดกับร้านทอง
อยู่ติดกับร้านทองใช่ไหมคะ อ๋อร้านทองสีเพชรใช่ไหมคะ โอเค พี่เปิดกี่โมง
เก้าโมงยันสี่โมงเย็น
โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่ค่ะ James ซื้อเส้นหมี่มาทานนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยว James จะเทใส่ชามให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นไงคะ โอ้ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ สี่สิบห้าบาทนะคะ ถ้าเป็นหมี่เหลืองนะคะ พี่ก็จะคิดในราคา ห้าสิบบาทค่ะ เพื่อนๆ เอ่อ หมูนี่นะคะ เป็นหมูนุ่มนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ตัวหมูเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ โอ้โห ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะ น่าทานมากเลยค่ะ ก็หลายชิ้นอยู่นะคะ เพื่อนๆ เออ ยังไง James ขอฝากร้านราดหน้าเคี้ยงเอ็มไพร์ด้วยนะคะ หมู่บ้านสีเพชรนะคะ เพื่อนๆ ถ้ายังไงก็แวะมาอุดหนุนพี่กันนะคะ พี่เขากันนะคะ เพื่อนๆ โอเคค่ะ งั้น James ขอจบคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอ อี พี สามนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ James ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ